การแห่เทียนพรรษาบ้านเรานั้นต้องกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนนิดว่า เป็นงานเอกลักษณ์ของจังหวัดอุบลราชธานีของเรา ผมได้มีโอกาสเรียกส่วนราชการต่างๆประชุมเมื่อวันที่ 13 มีนาคมที่ผ่านมา อยากกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนนิดหนึ่งว่า งานแห่เทียนพรรษาบ้านเรานั้น เป็นรากเหง้าที่แท้จริง เป็นวัฒนธรรมของบ้านเราที่เกิดจากดั้งเดิมเกิดจากความด้วยความสมัครสมานใจของพวกเราชาวอุบลอย่างแท้จริง ปัจจุบันนี้งานแห่เทียนพรรษาบ้านเรานั้น ได้ถูก ทางจังหวัด นครราชสีมา จังหวัดสุพรรณบุรีนั้นได้แย่งซีนบ้านเราไป โดยเฉพาะจังหวัดสุพรรณบุรีนั้นได้มีการเชิญช่างแกะ ของเราไปทำงานที่นู่น โดยให้มีค่าอัตราค่าตอบแทนที่สูง อันนี้ผมไม่ว่าอะไรนะครับใครก็อยากได้เงิน ที่ไหนจ้างแพงกว่าก็ต้องไป อันนี้ไม่เป็นไร ของโคราชนั้น การแห่เทียนพรรษาของเรานั้นการแกะเทียนนั้นไม่เหมือนกับบ้านเรา บ้านเรานั้นแกะจากต้นเทียนจริงๆมีลวดลายที่สวยงาม อ่อนช้อยเป็นตามธรรมชาติของช่างฝีมือของบ้านเรา แต่ที่โคราชนั้นหรือที่นครราชสีมานั้นเป็นเบ้าหลอมขึ้นมา เป็นแผ่นเทียนที่หล่อเป็นแผ่นขึ้นมาแล้วใช้ตะปูหรือเป๊กยิงให้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา ดังนั้น เทียนพรรษาของบ้านเราจึงแตกต่างกับเทียนพรรษาของนครราชสีมาและของที่จังหวัดสุพรรณบุรี สุพรรณบุรีนั้นก็รีบไปแกะ ส่วนที่เหลือเวลาที่เหลือกลับมาก็มาแกะที่บ้านเราต่อ ช่วงเวลาที่น้อยนิดนั้นทำให้เทียนพรรษาบ้านเรานั้นอ่อนช้อยลงไปเยอะเนื่องจากเวลาเรามีน้อย ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าต้นเทียนบ้านเราการทำอย่างให้สวยงามนั้นต้นเทียนหนึ่งปีหนึ่งประมาณเกือบ 400,000 บาท แต่รางวัลที่ได้รับกลับไปนั้นชนะเลิศนั้นเพียงแสนบาทแค่นั้นเอง ทำให้ไม่เป็นสิ่งที่จูงใจกับทางช่างแกะของบ้านเราเท่าไหร่นัก ครับปีนี้ต้องกล่าวนิดนึงว่า งบประมาณการท่องเที่ยวที่ส่งเสริมการแห่เทียนพรรษาบ้านเรานั้นปีนี้ได้เพียง 300,000 บาทเท่านั้นเอง งบประมาณต่างๆที่เคยได้เกือบ10 ล้านบาทนั้น ได้ถูกโยกไปใช้ที่จังหวัดอื่นแล้วนะครับไม่อยากเอ่ยไปจังหวัดไหนนะครับ ผมได้มีการประชุม ได้บอกที่ประชุมไปว่า เราจะจัดงานแห่เทียนพรรษานี้ให้ยิ่งใหญ่กลับคืนมาได้อย่างไร เราต้องต่อสู้นะครับกับทุกรูปแบบ จุดแข็งของบ้านเรานั้นคือการมีส่วนร่วมของประชาชนคนในจังหวัดอุบลราชธานี จะเรียกการมีส่วนร่วมนั้นคือมาได้อย่างไร ในวันที่ประชุมวันดังกล่าวนั้น ผมก็จะเห็นสภาพที่แท้จริงว่า หลายๆคนนั้นยังคิดว่างานแห่เทียนพรรษาบ้านเรานั้น ก็ทำเหมือนเดิมทุกปีที่ผ่านมา ทำให้หลายส่วนราชการนั้น ขาดความสำคัญไป แม้ทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หลายท้องถิ่นที่เป็นองค์กรขนาดใหญ่ก็ไม่เข้าร่วมประชุมด้วย ส่งแต่เจ้าที่ตัวเล็กเข้ามาร่วมประชุมกับผม งั้นเราจะทวงคืนงานแห่เทียนพรรษากลับมายิ่งใหญ่กับบ้านเรานั้นได้อย่างไร หากพวกเราชาวอุบลด้วยกันเองนั้น ไม่เสียสละและไม่ช่วยกันคิด ผมโชคดีครับ ที่ทางประธานหอการค้า ประธานสภาอุตสาหกรรมต่างๆนั้นได้ให้ความสำคัญได้มาช่วยเราคิดต่างๆนี้เกิดขึ้นมา และความโชคดีผมอีกอย่างครับที่ผมได้มีโอกาสคุยกับท่านสมชายโตโยต้าดีเยี่ยม ผมบอกเขาว่าผมอยากขอหารือไปพบนิดนึง ท่านก็บอกผมว่าอยากพบเรื่องอะไร ผมบอกว่า อยากหารือว่าเราจะจัดงานแห่เทียนพรรษาให้ยิ่งใหญ่เหมือนเดิมนั้นได้อย่างไร ท่านบอกว่า ท่านผู้ว่าครับ ก็ต้องเชิญ ผู้ บุคคลของจังหวัดอุบลราชธานี ที่ยังคิดว่ารักอุบลอยู่ ที่ว่ามีฐานะ เป็นประชาชนในภาคประชาชนร่วมประชุม ครับดีใจครับที่ท่านสมชายคุยแบบนั้น ทำให้ผมมีแรงบันดาลใจในการที่จัดงานดังกล่าว ผมได้มีโอกาสคุยกับท่านนิมิต ท่านประธานหอการค้าคุยท่านชาญณรงค์ท่านประธานสภาอุตสาหกรรม เราได้ตกมือร่วมกันจะเชิญผู้ประกอบการนะครับที่ได้เห็นความสำคัญของอุบลราชธานีของเราว่า งานแห่เทียนพรรษานั้นเป็นงานสำคัญของบ้านเรา เราจะแย่งซีนนั้นกลับมา ในสร้างงานอุบลของเราให้ยิ่งใหญ่ได้อย่างไร เหตุจุดแรกของเรานั้นนะครับอยากกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชน กับชาวจังหวัดอุบลราชธานีหนึ่งว่าการแห่เทียนพรรษาปีนี้ ทางจังหวัดได้ดำริในการคิดที่จะให้ทุกอำเภอนั้นมีส่วนร่วมกับเรา เรามีการสมโภชงานแห่เทียนพรรษา 25 อำเภอด้วยกัน เรายังมีการทยอยตั้งแต่อำเภอเมืองไป สมมติจากอำเภอเมืองไปอำเภอเหล่าเสือโก้กไปอำเภอตะการอำเภอผลก็เวียนไปสุดท้ายกลับมาที่อำเภอวาริน เราใช้เวลา 25 วันด้วยกัน การสมโภชนั้นผมได้มอบหมายให้ท่านปลัดจังหวัดได้กำหนดรูปแบบวิธีการเดินทางวิธีการส่งเทียนพรรษาต่างๆออกไป สิ่งหนึ่งที่อยากให้จังหวัดชาวอุบลราชธานีนั้นมีส่วนร่วมนั้นคืออะไรครับ ประชากรของเรามีจำนวนประมาณ1,800,000 คน ผมอยากได้คนละ1 บาท นะครับทุกอำเภอส่งเข้ามา ตามจำนวนประชากรที่เรามีอยู่จริง ก็ประมาณ1,800,000 บาท เราได้เงิน1,800,000 บาทมาหลังจากการสมโภชเทียนทุกอำเภอนั้นเพื่อมาหล่อเทียนเล่มเพื่อเป็นจุดศูนย์รวมของจังหวัดอุบลราชธานี เทียนเล่มนี้ก็เป็นเทียนของคนอุบลราชธานีที่ร่วมใจร่วมแรงกันในการที่จะหลอมเทียนขึ้นมา ปีนี้ผมได้มอบหมายให้อำเภอทุกอำเภอนั้นส่งเทียนเข้าประกวดด้วย แต่บอกเข้าไปว่า เทียนที่ส่งเข้าประกวดนั้น ผมอยากให้ทางท่านอำเภอนั้นเป็นผู้ทำเองในอำเภอแต่ละอำเภอเองครับ เราอยากได้รากเหง้าที่แท้จริง เราอยากได้ศิลปินเราอยากได้นักแกะสลักของอำเภอแต่ละอำเภอนั้นร่วมกันทำให้นักเรียนนักศึกษาที่มีโอกาสเรียนศิลปะนั้นมาร่วมแกะเทียนในอำเภอของตัวเองแล้วส่งเข้า ประกวดในวันที่เรามีงานจัดงานกัน นอกจากนี้แล้วนั้นนะครับ เราอยากเชิญทางกลุ่มชาวบ้านทั้งหมด ที่เป็นตัวแทนของอำเภอต่างๆร่วมขบวนในพิธีแห่ด้วย การร่วมขบวนพิธีแห่นั้นก็อยากเชิญ อารยธรรม เก่าๆของอำเภอตัวเองนั้นมาร่วมงานดังกล่าวด้วย ยกเว้นชาวเผ่าบูที่อยู่อำเภอโขงเจียม หรือคนที่อยู่อำเภอทุ่งศรีลมนั้นการเป่าบูนั้นได้มีโอกาสมาร่วมแสดงในงานดังกล่าวด้วย เป็นการแสดงถึงวิถีชีวิตของคนอุบลราชธานีถึง25อำเภอด้วยกัน มันเป็นสิ่งที่แปลกครับที่จังหวัดต่างๆที่แข่งกับเรานั้น2จังหวัดนั้นไม่มี คือจังหวัดสุพรรณบุรีและจังหวัดนครราชสีมา ผมถามว่าจังหวัดนครราชสีมานั้นทำไมเขาถึงคนไปเยอะนั้น เขาทราบจุดแข็งของเราและทราบจุดอ่อนของเราครับ เขาใช้วิธีการขายทั้งแพ็กเกจ คนที่มาเที่ยวงานจังหวัดนครราชสีมานั้นแพ็กเกจพักค้างคืนที่โรงแรมเขาเพียง999 บาทครับ ผิดกับบ้านเรา ในงานดังกล่าวนั้น ค่าโรงแรมบ้านเราแพงมาก นะครับ บางท่านบอกว่าปีนึงมีเพียงครั้งเดียว การร่วมมือร่วมใจดังกล่าวนั้นชาวโคราชนั้นเขาทำอย่างเป็นทีม แต่บ้านเรานั้นเราก็ต้องขอความร่วมมืออีกครั้งหนึ่งครับว่า ถ้าหากเราคิดแพงในวันดังกล่าว คนก็จะไม่มาเที่ยวบ้านเรา เห็นไหมครับโคราชเขารู้จุดอ่อนบ้านเรา เขาใช้จุดอ่อนของเขานั้นไปเป็นจุดแข็งของเขา โดยลดราคาค่าโรงแรมเหลือ999 บาท แต่จังหวัดสุพรรณบุรีนั้นจุดแข็งคืออะไรครับ เขามีผู้ใหญ่ทางการเมืองสั่งทุกอำเภอมาเกณฑ์ข้าราชการมาทั้งอำเภอทั้งจังหวัดมาร่วมงาน ทำให้งานคนเยอะครับนั่นคือจุดแข็งของเขา แต่จุดแข็งเขานี่ก็เป็นจุดอ่อน ในเวลาเดียวกัน จุดแข็งบ้านเราคือประชาชนมาร่วมใจกันในงานร่วมแห่เทียนพรรษาโดยสมัครใจ แต่มาน้อยก็เป็นจุดอ่อนไป ปีนี้เราทำให้คนมามีส่วนร่วมมากยิ่งขึ้นก็จะเป็นจุดแข็งบ้านเราเอง แต่เสียดายอย่างหนึ่งครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ต้องตอบปัญหาให้เราได้ว่า รากเหง้าที่แท้จริง ที่มีการแข่งเทียนประติมากรรม ที่เคยมีงบประมาณให้จังหวัดอุบลราชธานีถึง10 ล้านบาทนั้น ทำไมปีนี้อุบลได้เพียง 300,000 บาทครับ อันนี้ต้องเป็นคำตอบให้เรา การท่องเที่ยวได้บรรจุการแห่เทียนพรรษาของเรานะครับบรรจุปฏิทินการท่องเที่ยวของประเทศไทยไปแล้วนะครับว่า แห่เทียนพรรษาต้องเป็นอุบล แห่บ้องไฟต้องเป็นยโสธร แห่เรือไฟต้องเป็นนครพนม แต่ อุบลของเรากำลังประสบปัญหางบประมาณ ที่เคยรับงบประมาณถึงปีเกือบ10 ล้านบาท แต่มีปีนี้ได้เพียง 300,000 บาทเท่านั้นเอง คำตอบต้องมีให้เรานะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย แต่ไม่เป็นไรครับ ผมได้มีโอกาสพบคุณสมชายดีเยี่ยม ตั้งแต่กล่าวมาตั้งแต่ต้นรายการแล้วว่า เราจะรวมพลัง กับภาคเอกชนทั้งหมดนะครับเพื่อเสริมสร้างงานบ้านเราให้เป็นงานใหญ่โต organizer เราก็จ้างครับ คนเก่ามาบรรยายให้ฟังเราก็จะใช้ ผมกำลังติดต่อทีมงานชุดใหม่ชุดหนึ่งมาเพื่อเป็นการเติมแต่ง บ้านเราให้งานปีนี้ให้ดียิ่งขึ้น ครับ ผมได้มีการกำหนดในการประชุม งานแห่เทียนพรรษาทุก15 วัน นะครับ กรรมการย่อยต่างๆนั้นก็จะมีการเชิญประชุมกรรมการย่อยต่างๆออกไปอีก ปีนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบกรรมการย่อยๆให้ภาคเอกชนเป็นประธานไป ปีนี้เราจะเชิญภาคเอกชนเข้ามีส่วนร่วมให้มากสุดลงพลังของคนอุบลในการแห่เทียนพรรษาให้ยิ่งใหญ่กลับมาอีกครั้งหนึ่ง เราอยากได้ความร่วมมือร่วมใจของคนชาวอุบลครับ แม้ว่าผมไม่เป็นคนอุบล แต่ผมมาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนั้น ผมก็ต้องทำงานแห่เทียนพรรษานี้ให้งานยิ่งใหญ่เหมือนอดีตที่เคยผ่านมา และอยากให้ใหญ่ยิ่งกว่าอดีตที่ผ่านมาอีกครับ อยากเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนครับ ช่วยเฉลิมฉลองสมโภชเทียนพรรษาแห่เทียนพรรษาที่จะไปทุกอำเภอ ของท่านในเดือนมิถุนายน กรุณาครับ เรื่องแห่เทียนพรรษานั้น เราจะคุยกันทุกอาทิตย์ นะครับที่รายการผู้ว่าพบประชาชน สำหรับภัยแล้งนั้นต้องบอกนิดนึงว่า ผมได้ประกาศภัยแล้งไป24อำเภอแล้วนะครับ ครั้งต่อไปนั้นผมจะรายละเอียดต่างๆมาบอกท่านให้ฟังว่า ส่วนราชการไหนรับผิดชอบ อำเภอไหน ทางจังหวัดนั้นดำเนินการตามนโยบายนายกยิ่งลักษณ์นะครับ ที่ทำอย่างไร ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกตำบลทุกหมู่บ้านนั้นมีน้ำกินน้ำใช้ต้องมีครับ อันนี้ขอยืนยัน จังหวัดอุบลราชธานีนะครับได้มีการเตรียมแผนการรองรับเรื่องนี้เป็นอย่างดี วันนี้ผมขอจบรายการผู้ว่าพบประชาชนเพียงแค่นี้นะครับหากท่าน มีการร้องเรียนหรือสิ่งประการต่างๆนั้น หมายเลขโทรศัพท์ผม 081-847-1991 ครับ สัปดาห์หน้าพบกันใหม่ จะมีรายละเอียดเรื่องของงานแห่เทียนพรรษาเพิ่มขึ้นอีก แล้วก็จะมี ผลกระทบจากภัยแล้งที่เกิดขึ้นในจังหวัดอุบลราชธานีของเราอย่างใกล้ชิดครับสวัสดีครับ